วันศุกร์นะครับกาลกินีที่ใครก็ตามที่เกิดวันศุกร์นะห้ามมีอักษรต่อไปนี้นะครับวันศุกร์นะใครที่เกิดวันศุกร์นะห้ามมีต่อไปนี้นะครับยอยักษ์นะฮะรอเรือนะครับลอลิงนะฮะและวอแหวนครับอีกครั้งนะฮะยอยักษ์นะครับรอเรือนะฮะลอลิงนะครับแล้วก็วอแหวนครับชื่อณัฐธิดาไม่มียอยักษ์ไม่มีรอเรือไม่มีลอลิงและไม่มีวอแหวนผ่านจ้า โอเค โอเคอ่ะได้แล้วนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าน้องเป็นยังไงสำหรับชื่อนี้เนาะตอนนี้น้องอายุกี่ขวบอะครับตอนนี้น้องอายุกี่ขวบ น้องอายุกี่ขวบ เราจะดูเรื่องคู่ครองได้ไหมเนี่ยน้องอายุกี่ขวบ <laughs> น้องอายุกี่ขวบ นะฮะโอเคอ่ะมาครับมานะน้องรุ่งพิมพิมานะครับนะ ลูกสาวของน้องรุ่งนะครับนะถ้าชื่อณัฐธิดาต่อไปเรื่อยๆนะน้องเป็นคนโชคดีมักจะ มีคนเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินอยากได้อะไรมักจะได้อยู่เสมอๆมีคนตามใจมีคนเอ็นดูนะยกตัวอย่างเช่นอยากได้อะไรเสื้อผ้าอ่ะคุณแม่รุ่งก็ซื้อให้คุณตาคุณยายหรือว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มักจะเอ็นดูน้องเสมอๆนะครับน้องสามารถที่จะเป็นคนขายก็ได้นะค้าขายก็จะมีคนช่วยซื้ออย่างเงี้ยมีคนลักษณะที่เรียกว่าเอ็นดูเอาอยากได้ของขวัญอยากกินขนมก็จะมีคนพาไปอยู่เป็นประจำเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับน้องณัฐธิดานะถือว่าดีเลยนะครับนะถือว่าดีเลยนะฮะอ่ะโอเคต่อไปในเรื่องของคู่ครองเขาในอนาคตนะหรือว่าแฟนเขาในอนาคตเช่นเดียวกันนะเป็นจะได้พี่ขอทำนายไว้ก่อนเลยตอนนี้อายุ10 ขวบใช่ไหมพี่ขอทำนายน้องไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นแฟนที่มีลักษณะฐานะทางการเงินดีใช้ได้เลยนะยิ่งเขามีคู่เท่าไหร่เขาจะยิ่งมีความมั่งคั่งหรือความสำเร็จในการหาเงินได้เก่งมากๆอนาคตน้องจะหาเงินเก่งนะครับเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาหรือว่าเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำมักจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะโอเคอ่ะต่อไปนะฮะ บริวารของน้องนะครับบริวารของน้องนะ บริวารของน้องนะครับก็จะมีความ มุมานะนะครับมุมานะ นะค่อนข้างที่จะคอยช่วยเหลือน้องจะดูแลลูกหลานหรือว่าน้องของน้องนะบริวารของน้องเนาะค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบใส่ใจและชอบให้แนวคิดให้แรงจูงใจกับทุกๆคนนะเอ็นดูเด็กครับเอ็นดูน้องน้องเป็นคนใส่ใจกับน้องพอสมควรมักจะชอบสอนหรือแนะนำให้กับคนที่เด็กอายุน้อยกว่านะถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะค่อนข้างที่จะไปในลักษณะที่ดีเลยเนี่ยแล้วถ้าน้องยิ่งมีสมมุตินะอนาคตนะน้องแต่งงานน้องมีลูกนะบอกเลยดีเลยครับถ้ายิ่งมีลูกยิ่งอุปถัมภ์เรื่องการเงินเนี่ยน้องรุ่งต้องมีหลานให้ได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้10 ขวบอยู่อย่าเพิ่งมีโอเคไหมอ่ะมาดูเรื่องของผู้ใหญ่บ้าง นะครับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่นะมาดูผู้ใหญ่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คือน้องรุ่งนั่นแหละนะหรืออาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า โอเคอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าผู้ใหญ่เจ้านายนะพ่อแม่แฟนหรือว่าอาจจะเป็นคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยนะน้องรุ่งเนาะก็ค่อนข้างที่จะ หนูน้องรุ่งเป็นคนที่ดูแลลูกดีเนาะแล้วก็มาจะให้ข้อคิดเขาคอยสอนว่าหนูทำอย่างนี้สิลูกหนูทำอย่างนั้นสิลูกถูกไหมถูกไหมน้องรุ่งทำแบบนี้ใช่ไหมคอยให้แนวคิดเขาว่าหนูทำอย่างนี้นะลองตัดสินใจแบบนี้คอยสอนคอยเตือนเขาคอยให้กำลังใจเขาถูกไหมแล้วหนูก็มักจะให้เขาคิดเองถูกป่ะในขณะเดียวกันน้องรุ่งก็มักที่จะมีในเรื่องของการที่เรียกว่า ได้แรงจูงใจจากน้องบ้างบางทีแบบน้องก็จะพูดว่าแม่แม่ทำอย่างนั้นสิจนเรารู้สึกว่าจริงด้วยเนาะเราก็ควรจะทำลักษณะแบบนั้นใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับนะอ่ะต่อไปนะฮะ เพื่อนสนิทของน้องๆเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเดี๋ยวนะเพื่อนสนิทโอเค เพื่อนสนิทโอเคถูกต้อง งงอ่ะก็จะมีเพื่อนที่คอยอยู่รอบกายเขาเขาจะเป็นคนที่เข้าใจ ในการใช้ชีวิตนะเป็นคนเข้าใจในชีวิตและเขาจะเป็นคนบอกนะกับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆนะก็เอามาบอกคอยเกื้อหนุนกันบางทีเด็กอายุ10 ขวบคุยกันบางครั้งยังรู้สึกว่าโอ้โหเด็กเขาคุยกันในระดับนี้เลยเหรอมีหัวคิดมีความเป็น ปลงได้มีความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยน้องรุ่งค่อนข้างที่จะมีหัวคิดในแบบฉบับที่ค่อนข้างไปในลักษณะที่สอนกันเกื้อกันนะค่อนข้างจะดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในสังคมเดียวกันนะลูกหนูเนี่ยก็จะมักที่แบบว่าไปในแนวทางเดียวกันแล้วคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันถือว่าดีนะครับนะโดยรวมนะโดยรวมชื่อณัฐธิดานะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะบอกนิดนึงว่าอาจจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับกลางไปหน่อยนะก็คือขยันในอนาคตน้องจะขยันไม่ขยันก็คือจะลุยนะอนาคตน้องเป็นคนลุยแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบการบ้านได้ดีมากนะครับแล้วก็อนาคตน้องจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินมากนักเพราะยิ่งส่วนใหญ่ยิ่งโตไปถ้ายังใช้เรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีพระเดชพระคุณนะไม่ค่อยมีคนเกรงใจนะครับในอนาคตข้างหน้าแต่เป็นชื่อที่ไม่ได้ถึงขนาดอ่อนมากแต่เป็นชื่อที่มีความมุมานะอยู่กับตัวเองแล้วก็ไปได้นะครับให้คะแนนของชื่อณัฐธิดาสำหรับคนเกิดวันศุกร์อยู่ที่ประมาณสัก 60-70% ครับ